สวัสดีชาว Minecraft ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเอ่อแนะนำ shader แสงเงาสำหรับเอ่อมือถือสเปคต่ำนะครับนะอ่าแล้วก็เล่นได้ลื่นๆลื่นๆแล้วก็ภาพสวยด้วยนะครับโอเค แต่ก่อนที่จะไปดูเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับโอเคเราไปดูกันเลยครับ อ่ะ มาที่ shader อันแรกกันเลยครับนะอ่ามันคือ Wish เวอร์ชัน หนึ่งจุดสอง นะครับนะอ่ะก็จะเป็น shader ที่ทำมาให้แรกๆรุ่นแรกๆเล่นเลยนะครับอ่ะ อ่าลักษณะจะเป็นประมาณนี้นะครับอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ อ่านี่ครับผมนะอ่านี่คือ Wish เวอร์ชัน หนึ่งจุดสอง นะครับก็จะเป็น shader ประเภทแสงเงาที่สวยมากๆเลยนะอ่า shader นี้นั้นรองรับเวอร์ชันเอ่อ หนึ่งจุดสี่ ขึ้นไปนะครับนะอ่า นี่นี่ครับอ่าจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับอ่า Wish เวอร์เวอร์ หนึ่งจุดสอง นะครับอ่ะ นะ นี่ ส่วนน้ำเนี่ยก็จะมีการขยับนะไม่รู้เหมือนกันอะผมก็ไม่รู้เหมือนกันผม seed ไว้นะ นี่อ่ะน้ำลักษณะก็จะ อืมเอาจริงมันเหมือนเดิมนะท่านผู้ชมนะแต่นี้มันจะเย็นแล้วอ่ะ นี่นะผมนะอ่ะอันนี้คือตอนเย็นๆนะ อ่ะตอนเย็นๆเนี่ยลักษณะก็จะแบบสวยมากเลยนะฮะอ่ะ แต่เราจะแล้วเรามาลองดูตอนเช้ากันดีกว่านะครับ ตอนเช้านะตอนเช้า โอเค day ก่อน ทับ day day อ่ะลักษณะของตอนเช้าเนี่ยแสงมันสวยมากเลยนะครับเห็นไหมอ่าแสงโคตรสวยเลยนะฮะ อืมแสงโคตรสวยเลย นะครับ อืมเนี่ยผมน้ำก็จะมีการพลิ้วไหวนะอ่าข้อดีของ shader นี้เนี่ยเออมันจะทำให้ shader นี้เนี่ยเออเอ้ยจะทำให้ Minecraft ของคุณนั้นมีแสงเงามากขึ้นนะแล้วก็เล่นได้ลื่นไหลด้วยแล้วก็สวยด้วยนะครับแต่ข้อเสียหลักๆของ shader นี้คือน้ำมันไม่ใสนะครับนะอ่าใช่ครับ แต่ข้อดีของ shader นี้เนี่ยท่านผู้ชมจำได้ไหมครับถ้าเราลงไปในลาวาเนี่ย เราจะไม่เห็นอะไรเลยใช่ไหมฮะอ่ะแต่เชดแต่ข้อดีของ shader นี้เนี่ยถ้าเราลงไปในลาวาเราจะเห็นนะครับเห็นเหมือนใต้น้ำเลยนะอ่ะมันจะใสเลยฮะอ่ะลองลองไปดูกัน เนี่ยผมนะอ่ะถ้าเราถ้าเราลงไปในลาวาเนี่ยเราก็จะเออมันจะใสนะอ่ะจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับอ่ะผมก็แนะนำ shader นี้นะเอาไปเล่นซีรีส์ประกอบซีรีส์หนึ่งร้อยวันก็ได้นะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูแสงจากท็อตดีกว่านะ แสงจากท็อตนะโอเค เดี๋ยวผมปาเป็น night นะอ่ะตอนคืนลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ โอเค อ่าเนี่ยครับผมอ่ะแสงจากท็อตก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอ่ะ ใครสนใจ shader นี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับอ่ะ แล้วก็จะประกอบบวกกับวิธีการลง shader แสงเงาด้วยนะครับ เนี่ยแสงก็จะเป็นประมาณนี้นะอ่าจะเป็นจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เอ้ยบางครั้งขออภัยนะ โอเค อ่าข้อดีของ shader นะเดี๋ยวเราไปดู shader ต่อไปกันเลยนะ โอเคอ่า เดี๋ยวให้ดูแบบตอนสุดท้ายนะครับนี่ โคตรสวยเลย มาเดี๋ยวเราไปดู shader เอ้ยเดี๋ยวเราไปดู shader ต่อไปกันเลยนะครับ อ่ะ shader ต่อไป ไพ shader นะครับนะเวอร์ชันหนึ่งนี่ครับอ่ะลักษณะของ shader นี้นั้น สวยมากๆนะครับนะจุดเด่นอยู่ที่ก้นเมฆนะครับนะอ่า นี่ครับผมจุดเด่นจุดเด่นอยู่ที่ก้นเมฆ นี่ ส่วนน้ำเนี่ยก็จะลักษณะคือถ้าเราลงไปเอ้ยถ้าเราลงไปใต้น้ำเนี่ยลักษณะจะใสนะจะใสมากๆเลยนะอ่า แต่ส่วนของลาวานี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อ่าจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นี่เออขออภัยฮะให้ผมขึ้นมาฮะอุ้ยเมื่อกี้ขออภัยครับเมื่อกี้เมฆผมขึ้นมานะครับโอเค ก็ลักษณะของ shader นี้เนี่ยมันสวยมากๆนะจุดเด่นอยู่ที่ก้อนเมฆนั่นเองนะครับนะโอเคมาเดี๋ยวผมแบบแป๊บนึงนะ โอเคเดี๋ยวผม โอเคมา อ่านี่ครับผมจะเป็นประมาณนี้นะอ่าสำหรับ shader นี้ เดี๋ยวเรามาดูตอนพระอาทิตย์ตกกันบ้างดีกว่านะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะ เดี๋ยวค่อยบอกข้อเสียของมันแล้วกัน เออ shader นี้นั้นเออแรมประมาณแรมหนึ่งกิกขึ้นไปนะครับเล่นได้นะครับแรมหนึ่งกิกนะครับกิกนะครับโอเค เฮ้ยเดี๋ยวย้ำดีกว่าย้ำนะว่าแรม shader นี้นั้นเล่นได้แรมหนึ่งกิกขึ้นไปนะครับนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามา เออเดี๋ยวขอดูตอนพระอาทิตย์ตก โอเคฮะนี่คือตอนพระอาทิตย์ตกนะครับ นี่ฮะ เนี่ยผมตัวพระอาทิตย์ตกเนี่ยรู้สึกจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นะครับ เนี่ยฮะ เนี่ยเนี่ยตอนพระอาทิตย์ตกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลย อ่ะ ข้อเสียของ shader นี้เนี่ยเวลาตอนพระอาทิตย์ตกอืมมันก็สวยอยู่นะฮะแต่มันจะช้าไปหน่อยนะครับ นี่สวยๆเลยนะฮะ อ่าโคตรสวยเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูแสงไฟกันดีกว่ามาเดี๋ยวขอปรับเป็นตอนคืนก่อน อ่ะตอนคืนก็มืดนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ อ่ะแต่ข้อเสียของ shader นี้นั้นท่านผู้ชมจำจำก้อนเมฆที่มันแบบเออตอนแบบไอ้เนี่ยได้ปะนั่นแหละ จำนะอ่ะ คือจริงๆก้อนเมฆอันเนี้ยมันเอาไว้สำหรับตอนเช้าเท่านั้นนะตรงนี้นะเออ นั่นแหละครับผมนี่คือข้อเสียของมันนะก็ตรงเนี้ยนะฮะ คือแสงมันแบบบางทีเขาเอาเอาเอาออกไปก็ได้นะ คือเอาจริงไม่ต้องเอาออกไปก็ได้มันก็สวยนะ เนี่ยแต่สิ่งที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็คือตรงนี้มันเอาไว้สำหรับตอนกลางวันเท่านั้นนะ เรามาดูท็อตกันดีกว่า เนี่ยผมนะอ่ะลักษณะของ เอ่อท็อต ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนะอ่ะ สังเกตว่ามันจะสวยมากๆเลยนะ สวยๆเลยนะเนี่ยสวยๆเลย อ่ะ โอเค shader นี้เนี่ยสวยๆเลยนะ คลิกที่เล่นได้นะ โอเค อ่านี่ครับผมอ่ะ ลักษณะของมันเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับนะโอเคเดี๋ยวเราไปดู shader ต่อไปกันดีกว่านะครับ เอ้ยแต่ผมยังไม่ลองเลยดีกว่าเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งไปดู shader ที่สองนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูแบบใต้ลาวาว่าว่ามันจะใสหรือเปล่า ปึ๊บอ่ะท่านผู้ชมฮะข้อดีของ shader นี้เนี่ยใต้ลาวาก็ใสเหมือนกันนะโอเค เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันดีกว่านะ เดี๋ยวผมขอดับลาวาก่อนนะ เฮ้ย โอเคเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันดีกว่าฮะ โอเคครับต่อไปก็เป็น เอ บี ซี Shader นะครับนะอ่า นี่ครับผมอ่ะก้อนเมฆก็จะไม่มีแถมมาให้นะครับ ก็ shader นี้เนี่ยแรมหนึ่งกิกขึ้นไปก็เล่นได้นะครับนะอ่ะส่วน shader ทั้งหมดที่ผมแนะนำเนี่ยจะทิ้งลิงก์ไว้อยู่ใต้คลิปเลยนะครับนะโอเค แล้วผมก็จะแบบแถมให้คือมีวิธีการลง shader ด้วยนะครับนะโอเค นี่ประมาณนี้เลยครับ อ่ะ นี่ครับผมอ่า นี่ผมเห็นไหม ปึ๊บ นี่นี่คือลักษณะของในถ้ำนะ อ่ะเฮ้ยแบตเหลือสิบห้าเปอร์เซ็นต์อีกแล้วไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวผมค่อยชาร์จกันได้ อ่ะ นี่ผมนะอ่ะแสงลักษณะก็จะแบบเหมือน ray tracing เลยนะ อ่ะ โอเค ลักษณะของ shader นี้เนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนะเอ้ยขออภัยขออภัยนะครับผมมีเสียงรบกวนนะโอเคขออภัย เออสำหรับเสียงรบกวนนะครับ นะ โอเค shader นี้ นี่ นี่โคตรเท่เลยเอ้ยไม่ใช่ดิโคตรสวยดิ ในใต้น้ำเนี่ยใสมากนะนี่ใสมากเลยนะ เอา shader นี้เนี่ยก็สามารถใช้ประกอบซีรีส์เอาชีวิตรอดหนึ่งร้อยวันจะปรสิตหรือเอ่ออะไรก็ได้นะครับโอเค โอเค มา โอเคท่านผู้ชมแล้วเราเดี๋ยวเรามาดูเออแสงท็อตดีกว่านะท็อตนะเดี๋ยวเรามาดูเสียง เอ้ย ขออภัยนะ เสียงรบกวนอีกแล้ว โอเคไม่เป็นไรนะขออภัยนะผมไม่สามารถหยุด เออเสียงรบกวนได้จริงๆนะครับ โอเค มา เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า อ่ะ อันนี้แล้วนี่คือแสงของทอชนะครับ นี่นี่คือแสงของทอชนะครับ นี่นะครับ โคตรสวยเลยนะครับ นี่ อ่ะ ลักษณะเหมือนใส่ ray tracing เลยนะ เอาจริงมันมี shader ที่เหมือน ray tracing นะ ค่อยเอามา เออรีวิวแล้วกันนะ โอเค ใครสนใจ shader นี้เนี่ย ก็ shader ทั้งหมดที่ผมแนะนำก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะ อ่ะ อันนี้ผมขอย้ำนะ โอเค นี่นี่คือถ้ำนะ นี่ โคตรสวยเลย มาเดี๋ยวเรามาดูตอนกลางคืนดีกว่า ไม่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 ดิ เดี๋ยวเรามาดูการสะท้อนแสงกันดีกว่าว่ามันจะเหมือน ray tracing จริงๆหรือเปล่า ถ้าไม่เหมือนก็ขออภัยนะ มา อันนี้คือเงาของ อันนี้คือเงาของเออ ray trace อีไม่ใช่ อันนี้คือเงานะ อ่า มาเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่ามันจะเป็นเงาหรือเปล่า ชึบชึบอ่า โอเคฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะ โอเค ต่อไม้ก่อนฮะ โอเค ลักษณะคือมันไม่ค่อยเหมือน ray tracing เดี๋ยวดิ ลืม อืม แสงเงาเหรอ นี่อ่ะ มันก็เหมือนเลยเหมือนอยู่นะ เนี่ยผมเห็นไหมอ่ะ มันก็เป็นประมาณนี้เลยนะ โอเค มาเดี๋ยวเราไปดู shader ต่อไปกันดีกว่านะครับ โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็นเอ่อ The Deep Wither Shader นะครับ อ่ะ ลักษณะของ shader นี้เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนะ อ่ะ ส่วนน้ำเนี่ยลักษณะก็จะใสๆนะนะ อ่ะ ใสๆมากเลย อ่า เป็นประมาณนี้เลยนะ อ่าครับผม ส่วนก้อนเมฆเนี่ยก็จะมีแถมมาให้ด้วยนะครับผม โหถือว่าดีมากๆเลยนะครับ เนี่ย โอเค มาฮะ โอเค shader นี้ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนกัน เออ ส่วนแรมเนี่ย เออ ผมลืมบอกไปนะครับ อ่ะ ก็ประมาณหนึ่งกิก หนึ่งกิกถึงสองกิกขึ้นไปนะครับนะ อ่ะ นี่ครับผม เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมเข้าไปดูเลยอ่ะ อ่ะ อ่ะเดี๋ยวผมจะไม่ค่อยพูดนะครับ โอเค นี่ครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะนะสำหรับเงามืดนะ ส่วนแสงไฟจากท็อตเนี่ยก็จะสว่างเหมือนกันนะครับ นี่ อ่ะ ส่วนแสงไฟของท็อตเนี่ยก็จะสว่างนะครับ นี่สว่างมากๆเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูตอนกลางคืนกันดีกว่านะครับนะ และนี่คือ ตอนกลางคืนของ shader นี้นะครับนะ อ่ะสวยใช้ได้เลยนะครับนะ นี่ครับผม โคตรสวยเลยนะครับ เห็นไหมโคตรสวยเลยฮะ แล้วก็เออแรมหนึ่งกิกขึ้นไปนะครับเล่นได้ นี่อีแรมหนึ่งกิกเออแรมหนึ่งถึงสองกิกขึ้นไปนะ เสร็จ shader ที่ผมแนะนำเนี่ย อ่า เนี่ยผม โอเคครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ต่อ เรามาลองดูเออเออตอนพระอาทิตย์ตกกันดีกว่านะโอเคมา โอเคมาเดี๋ยวผมหาพระอาทิตย์ก่อนนะ พระอาทิตย์พระอาทิตย์ อ่ะและนี่คือเอ่อพระอาทิตย์ตกนะครับนะ อ่ะเราลองดูไปแล้วกัน โอเคฮะก็ตอนพระอาทิตย์ตกเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดู แสงเงาต่อไปไม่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 แล้วไม่แล้วเออไม่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ นี่ไม่ใช่แสงเงาต่อไปแล้วนะครับ หมายถึงแบบ เออวิธีการลงแสงเงาดีกว่านะครับนะ ไม่ใช่แบบแสงเงาต่อไปนะครับนะอ่ะก็นี่คือ shader ทั้งหมดที่ผมแนะนำมานะครับนะ อาจจะมีพูดผิดไปมั่งก็ขออภัยกันด้วยนะครับมาเดี๋ยวเราไปดูเอ่อวิธีการลงแสงเงากันเลยนะครับนะอ่ะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ อ่ะโอเคได้แล้วฮะโอเคส่วนวิธีการติดตั้งแสงเงานะครับนะโอเค ก็ให้เข้ามาที่ลิงก์อีก็ให้เข้ามาที่ลิงก์ของผมนะครับโอเคคุณก็จะเจอหน้า MediaFire นะครับนะอ่ะแล้วให้เราเนี่ยเดี๋ยวผมเอาแปรงมาก่อนนะเอาแปรงก่อน เอาแปรงโอเคมาให้ท่านผู้ชมเนี่ยกดไปตรงนี้นะอ่ะกดตรงสีฟ้าๆเลยนะครับนี่โอเคให้กดเลยฮะอ่ะ แล้วมันเนี่ยก็กำลังเริ่มดาวน์โหลดนะครับ อันนี้อาจจะเป็นไฟล์ซ้ำก็ได้นะ คือผมจริงๆผมโหลดมาแล้วนะแต่ผมเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูดีกว่านะ อ่ะและให้ท่านผู้ชมเนี่ยเข้า อาร์ เอส File นะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ต้อง อาร์ เอส File เหมือนผมก็ได้นะ เออท่านผู้ชมจะใช้ตัวจากการไฟล์หรืออะไรก็ได้นั่นแหละฮะอ่ะ ใช้อะไรก็ได้นะโอเค ใช้แบบ อี เอส File Explorer หรืออะไรก็ได้นั่นแหละครับผมนะโอเคอันนี้เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะ สมมุติเนี่ยเดี๋ยวผมจะลบ เอ บี ซี แปดจุดศูนย์ ไปเพราะมันเป็นไฟล์ซ้ำนะครับนะโอเคมา โอเคอันนี้ไม่ต้องลบตามผมก็ได้นะโอเค ให้ท่านผู้ชมเนี่ยกด เออเดี๋ยวผมลบแป๊บนึงโอเคให้กด เปลี่ยนชื่อนะ โอเค มา และให้ลบคำว่า zip ออกไปนะ แล้วก็เขียนคำตามผมเลย M C A ไม่ใช่ฮะ P A C K M C Pack นะครับ และให้เราเนี่ยกดเสร็จสิ้นนะครับ อ่ะ เนี่ยผมมันก็จะเป็นไฟล์ลักษณะอย่างอย่างนี้นะครับ โอเค อ่ะ มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ให้เรากดเลยฮะ เนี่ยผม มันก็จะเข้าได้แล้วนะครับ โอเค เนี่ยผมก็จะเข้าได้กันแล้วนะครับ โอเค นี่แล้วนี่คือวิธีการลง shader คร่าวๆนะครับนะ อ่ะ โอเคฮะ โอเค กดเข้าที่ลิงก์ผมนะ แล้วก็จะเจอหน้า MediaFire แล้วก็กดดาวน์โหลดเลยนะ เออ นั่นแหละฮะ โอเค มาเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะ เอ้ยอันอะไรนะฮะ ไม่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 ออมเล็ตอย่า เมื่อกี้ขออภัยนะอมแอปแอปการ stream มันมานะ โอเค แล้วผมมันก็จะแจ้งเตือนอย่างนี้นะ อ่ะ อ่ะ อันนี้ผมลงไปแล้วนะครับผมนะ โอเค อันนี้ผมลงไปแล้วนะครับ โอเค อันนี้ผมลงไปแล้วนะ มาเดี๋ยวเราลองติดตั้ง shader นะครับ หลังจากที่ท่านผู้ชมติดตั้ง shader แล้วเนี่ย ให้กดไปที่ Resource Pack นะครับ โอเค แล้วเราก็จะเจอในส่วนอันนี้ผมติดตั้ง A B C นะ อ่ะ แล้วให้เราเนี่ย กดสร้างโลกไปเลยฮะ แล้วก็แล้วเราก็จะต้องรอนะครับ อ่ะ ถ้ามันขึ้น Survival Resource Pack นะครับ โอเคมา เดี๋ยวเราไปดูกันเลยฮะ โอเคครับ นี่ฮะ เราก็จะได้เออแสงเงาที่เราต้องการเลยนะครับนะ อ่ะ เนี่ยผมอาจจะแหลกๆหน่อยก็เพราะว่าเอออันนี้ผมเกิดในเออนี่ครับผมป่าที่มันแบบเยอะๆนะครับ โอเค เนี่ยผมอ่ะ เราได้แสงเงาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ อ่ะ เออจะกดเข้าลิงก์ผมก็ได้นะครับ โอเค เนี่ยผม และนี่คือวิธีคร่าวๆนะครับนะ อ่ะเดี๋ยวมันจะมีแบบวิธีแบบเออหลายๆอย่างนะครับนะ อ่ะ มันจะมีวิธีอื่นนอกจากเออการดาวน์โหลดจาก MediaFire นะครับ โอเค โอเค มาเดี๋ยวเรามาดูกัน เรามาดูแสงกัน เอ้ยอะไร โอเค เดี๋ยวเรามาดูแสงกัน เนี่ยผมเห็นไหม เราได้แสงเงาเลยนะครับผม เราไม่ได้ เราไม่ต้องเปิด experimental นะครับ โอเค เราไม่ต้องเปิดนะ โอเคนะผม ได้แล้วครับ โอเค ใครคิด ใครคิดว่าคลิปนี้ของ คลิปของ เอ่อ คลิปของเราเนี่ย มีสาระนะครับนะ เอ้า เอ้ย มีสาระนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับนะ อ่ะ ใครคิดว่ามีสาระ เอ้ย ใครคิดว่ามีสาระนะครับนะ อ่ะ อย่าลืมกดไลค์นะครับ โอเค กดไลค์แล้วก็กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งนะครับนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปวิดีโอของผมต่อไปนะครับ โอเค เราไป ไม่ใช่เดี๋ยวจบคลิปเลยแล้วกันจบคลิป